Probably the other way round.
That's That's mom's recording a video.
โอเค you guys.
You what?
They're recording a video.
Recording a video.
อืมคอดวิดีโอ
Well,
เป็นจังไดลูกเขยพ่อเฒ่า โอเคบ่
โอเค
อืม
วันนี้มาสนามบินเด้อพ่อแม่พี่น้องมาส่งลูกสาว
อยู่สนามบิน
ไปอังกฤษ
อืม
แต่ว่า
เอานางใหญ่นางหน้าเด้
ยนต์เนาะ
นางใหญ่นางหน้า โอเคลูก
อันนามายืนกันพ่อไปเด้
อืมแต่ไปยืน
มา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 พี่ลูก
ลูกมาส่งลูกสาวสิไปอังกฤษเด้ผัวเพิ่นก็ได้อืม เพราะว่าเป็นหยังมาส่งแล้วมื้อนี้ตั้งแต่เก้าโมงแล้ว
กับคนผู้ใต้กัน
อยากให้ถ่ายรูปไว้
สบายดีบ่เลย
จะได้ก็กลับมาแล้วสองสามเดือนนี่กลับมาอีกแล้วนี่
ส่งลูกหน่อยเนาะ
ย่างไปโลดอยากไปไสก็ไป
มาถ่าย
อืม นี่ได้สนามบิน จะมี airport
มาสนามบินน้อยเนาะมา
โอ้ต้นนี้จะมันมันงามเนาะ
สัน
งามอีหลีต้นนี้
สาวสิไปอังกฤษเด้อพ่อแม่พี่น้องเอื้อยคือกันเอ้ยว่าเอ้ยถ้าเบิ่งคลิปเนี่ยเด้อกดไลค์กดแชร์ให้ระบ่าวแน่ หาโตเกียวนางซุกนะ
เอาหมวกขึ้นอีกนะ หมวก
ยังมี
เอาหมวกขึ้นอีกแน่จักหน่อย
อ๋อได้แล้วมันมันสไตล์นี้
อ้ามันบ่เห็นหน้านะแฮ่งเหียน
ว่าให้มาเลาะลิ้นมื้อนี้ก็
ไปถ่ายเอายนต์มันน่ะตุ
มาส่งลูกแล้วก็ มาเฮ็ด
เห็นบ่ยนต์ยนต์ไปต่างประเทศ
ต่างประเทศ
นี่บ่แม่นดอกบ่แม่นนี่ไปฮอดชิคาโก
แต่ไปไปต่อต่อคนเมืองเนาะอืม
ต่อชิคาโก ไปชิคาโก
นี่แหละสนามบินมันมาสนามบินอินเดียนาเนาะ
อืม อันนี้สิไปสนามบินก็บ่แม่นว่าสิไปต่อต่างประเทศได้ตัวนี้นะไปต่อชิคาโกอีก
ถ่ายมาได้คลิปหนึ่งเด้อ
ว่าบ่ถ่ายเอาคนเท่าบ่ย่างไปเบื้องคนย่างมาทางเบื้องเขาย่างมาบ่ย่างไป
บ่อยู่นี่ก็ได้เนาะ
อืมนี่แหละ
ถ่าย
สนามบินในบ่ยนต์ยนต์ใหญ่แต่ว่าบ่ได้ขี่ไปต่างประเทศตัวนี้ยังไปต่ออีกอยู่ชิคาโกนี่ไปลงชิคาโกอีกยนต์นี่นะชิคาโกแล้วจังไปฮอดอ่าฝรั่งบ่หรือว่าไปฮอดแซนแฟนยังบ่รู้
ไปถ่ายดูมาเนี่ยกูยืนอยู่นี่แล้วกูถ่าย
บ่เฮาบ่ถ่าย
ถ่าย
บ่นี่ก็คนอันเขาเจ้าออกมาแต่สนามบินน่ะแต่ยนต์นะพวกเขาเจ้ามาเบื้องนี้ มาทางเส้นนี้เขาเจ้าลงรถยนต์แล้วนี่พวกนี้นะลงยนต์มา
ยืนอยู่หั่นแหละ ย่างมาเลย
อืมผู้สิไปผู้สิอยู่ อืมบ่นั่งท่า นั่งท่าอยู่นี่ละ
นี่สนามบิน อินเดียนาโพลิส มาส่งลูกสาวสิไปอังกฤษเด้อ
บ่ บอกแนวอื่นน่ะติ
เววาคือกัน กดไลค์กดแชร์ให้น้องนี่เด้อเฮ็ด ถ่ายคลิปนี่ลูกหลานคือกัน น้าบ่าวเฮ็ดคลิปคือกันได้สวย <laughs>
น้าบ่าวก็ต้องงาน extra money ติ
เออ
สนามบินนี่ยนต์บ่มีแต่นี่ในภาคนั้นก็แม่นเด้ มีหลายเด้
เบิ่งที่มีจักลำหนึ่ง สอง สาม สี่
คนละภาคนะภาคภาคนั้นก็มี
ห้าหก เจ็ดมีแปดลำอยู่นี่
น้องภาคนั้นก็มี
เออมี มีแปดลำอยู่นี่
มีเป็นห้าหกสิบเป็นร้อยพุ่นติแต่ว่าเขาเจ้า เขาเจ้าจอดภาคนี้แน่จอดภาคนั้นแน่ อืม อันนี้คือสนามบินบ่อนท่ายนต์
ก็ถ่ายรถเกี่ยวเนี่ยถ่าย
อืม
เกี่ยว
ของแท้บ่ฮะ
นั่นของแท้เลย
ว่า
โอ้เขามาปลูกงามเนาะ
อืมมันมาคม
ต้นมังนัดนี่เลยมังนัด
แม่นบ่เป็นบานลายบ่ บักนั้นมันก็เป็นน้ำจ้ะตัว
เป็นดอก
อ้าวบักนัดคือบ่มีน้ำว่ะ
ได้จักนาทีละ
เออ
พอหรือเปล่า
มีเครื่องขายอยู่นี่ก็หลาย ไปช้อปปิ้งทางไหนล่ะลูกสาวเจ้า คนย่างไปย่างมา พวกเขามาแต่ยนต์เขาขึ้นมา ทางขึ้น
ถ่ายรอบมาบิน
บ่บ่ไปดอกไก่หาน
โอ้ลำนี้กำลังสิออกเลย
ใช่
โอ้ปล่อยปล่อยออก
เออเบิ่ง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 ตัวมันถอยออก กำลังจะขึ้น ยืนขนาดกำลังสิขึ้น
พวกลำนั้นกำลังลงมาพวก
อืม กำลังสิขึ้นกำลังถอยเยอะๆออกมา อันนั้น United States เห็นบ่ สองคันนี่เขาจะจะขึ้นพร้อมกันก็จะถอยออกมา เนี่ย บ่ได้หนาวบ่นี่สำบายเว้ย อากาศก็โอเคพอดี เห็นบ่ยนต์ใหญ่อเมริกัน ตัวนั้นก็ยนต์อีหยังอะนะ
มื้อนี้อากาศดีหน่อยเนาะฝนบ่ตก
อืม
snow บ่ลง
อันนั้น Southwest ยนต์คันนั้น Southwest แต่ละประเทศจะอ่านเบิ่งว่ายนต์จักประเทศอยู่ในนี้มาอยู่ในนี้เขาบอกเครื่องหลายมันสบายคือเขาอันเจียวตะปะตะปะเข้าไปในน้ำมัน state ต่อ
เป็นกูไปเที่ยวก็สิบ่หลายเครื่องเอาไปใส่ลังไว้ก็พอ
state แล้วเขาบอกเจ้าโอ้ยกบนี่เขาบอกเจ้าเอาอันนั้นเพื่อไปน้ำลายแล้วจะสิบ่ฮู้เที่ยวในอเมริกากันไปคนละลาย
ถ่ายขึ้นในเทิงๆนะมุมในเฮ้ย
เขาจังบอกเจ้าไปหันไปนี่มันก็ได้ใช้ไปละคนละลายคือกันหมด
โอ้ลูกสาวจะย่างมาผู้ชายนี่โอ้
ใช่ ไปซื้ออีสังเด้เนาะกาแฟ
อันนั้นถามบ่บ่ยากเลย
มันบ่อยากเสียเงินเท่าหลาย โอเคเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
นาทีแหละอ่ะ
เออเจ็ดนาทีก็อย่าดะอยู่ดีมีแฮง
สบายดี อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนั่นแหละเนาะความเจ็บจะได้ความไข้อย่าให้มี
โชคดีเด้ออย่าได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อกดติดตามแหน่เด้ออย่ากด Subscribe
พยาโลคา ลูกหลานที่ตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่
ทุกคน เอ็ม ซี นั่นล่ะกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจ อย่าลืมกดข้ามโฆษณาข้ามโฆษณาเด้ออย่าข้ามโฆษณาเด้อขอ
บ๊ายบาย
อยู่ดีมีแฮงบาย.